ท้องอืดแล้วก็แสบหน้าอกมากแล้วก็จุกที่คอกลางคืนนี่เรานอนนี่แบบว่านอนราบไม่ได้เลยค่ะนอนราบไม่ได้กะ,ะต้องนอนอต้องต้องต้องทําเตียงให้หัวสูงหลับหลับราบเนี่ยรู้สึกว่ากดจะไหลขึ้นมากัดช่วงหน้าอกจีดขึ้นมาแล้วเราก็จะสะดุ้งตื่นอพอสะดุ้งตื่นแล้วทําให้เราเนี่ยเร,เรานอนหลับยากทรามานอยู่หลายปีค่ะ ก็มีไปหาหมอหมอก็ลองสองกล้องดูทานยานลดกรดมากๆเนี่ยก็เลยถามคุณหมอว่าเอ๊ะตัวเนี้ยถ้าทานไปมากๆเนี่ยมันมีผลกับกระดูกครัใช่ไหมครัจะทําให้กระดูกเราเสื่อมเอ๊ะจะทํำยังไงดีก็ประดีแฟนมาดูรายการบิมร้อยเนี่ค่ะก็ ก็โทรขเข้ามาถามที่าร,ารายการค่ปรึกษาดูบีมเนี่ยจะช่วยในแง่ของการลดอาการอักเสบอาการระคายเคืองจากผลของกรดที่มันไหลย้อนขึ้นมานะคะเพราะหลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเราด้วยนะคะที่จะช่วยให้อาการของกรดไหลย้อนเนี่ยม,มันมันหายไปในที่สุดซึ่งจะได้ไม่จําเป็นต้องรับประทานยาต่อไปรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าพอเราได้นอนเนี่ยเราเรารู้สึกว่า เพราะว่าถ้าเกิดการนอนเราน้อยลงเนี่ยการหลังกดเนี่ยก็จะมากขึ้นครับคุณหมอบอกเสมอว่าคุณต้องพักผ่อนมากๆแต่เพราะว่าเราเองเนี่ยพอกดไหลย้อนขึ้นกลับขึ้นมาเนี่ยกลางคืนเรานอนแล้วเราต้องตื่นพอตื่นแล้วทําให้เรานอนนอนหลับไม่ได้อย่างน้อยกลับมาเป็นผู้เป็นคนขึ้นนะฮะร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation B